มาเป็นมีบงหลงหลาย แบะออกเลยค่ะนี่ มันห่อแน่นหลายแต่ว่าอันบ่ใหญ่ดอกค่ะนี่ เพราะว่าสาวหม่องบ่ได้ใส่ฝุ่นสาวหม่องปลูกแล้วก็ปล่อยเลยค่ะหดแต่น้ำอย่างเดียวช่วงนี้เพิ่นก็เลยบ่ได้กินอาหารเพิ่นก็เลยต้นบ่ใหญ่ค่ะ แต่ลางหม่องเพิ่นก็ว่าต้นใหญ่อยู่ดอกขนาดบ่ได้ใส่หยังกันยังใหญ่ โอ้โหแน่นค่ะ ผักชนิดนี้มักอากาศหนาวเด้อค่ะถ้าบ่หนาวนี่บ่ห่อเด้อค่ะ มักหนาวแห้งๆแห้งดี นี่ค่ะงามๆเลยค่ะ ไปสองเงานั่นจะไปตัดสองเงาเลยค่ะปลูกกับหญ้าหกๆนะคะ แถวนี้บ่ได้ลกหญ้า นะคะ ถ้าเพิ่นได้ห่อแล้วเพิ่นห่อแน่นๆแต่ว่าบงกินถ้าบงบ่กินของสาวหม่องนี่ก็ ก็สิงามเติบอยู่ค่ะ ขนาดฮ้อนเฮาก็ปลูกบ่ได้แบบนี้อีกเด้พี่น้องเพราะว่า มันมักอากาศหนาวเนาะผักกาดหลุยนะ มักกับอากาศหนาวๆเย็นๆแล้วก็มีน้ำหมอกถ้าปีใดปลูกผักบ่มีน้ำหมอกนี่บ่งามเลยค่ะ ปีใดหนาวๆนี่มีน้ำหมอกลงอากาศเย็นๆหนาวๆโดนๆติดต่อกันนี่มันก็สิห่อแน่นห่องาม นี่ลักษณะแบบนี้ละ อันนี้มีบงกินค่ะแต่ว่าเราเอากลับไปล้างได้คือกันกินได้คือกันนี่ เอาไปซอยผัดค่ะนี่นี่นี่พี่น้องนี่ ตัวปัญหาค่ะนี่ นี่ค่ะ โอ้นี่นี่นี่ค่ะ บง นี่ค่ะไปเดี๋ยวไปปาดหัวพุ่นแล้วค่ะ ปกติตอนนั้นมันมันก็หัวใหญ่คักอยู่ค่ะบักใหญ่เบิ่มเทิมแล้วค่ะพี่น้องเบิ่งพุ่นน่ะบ่แม่นน้อยเด้อค่ะ เพราะว่าสาวหม่องปล่อยปละละเลยแบบมันปลูกหลายมันกินบ่เบิดค่ะก็เลยบ่ได้ใส่ใจดูแลเพิ่น ก็จะมีบงหลงบงหยังต่างๆค่ะ พุ่นน่ะขนาดแก่แล้วก็ยังหนักตึงๆเลยค่ะ บักใหญ่เลยค่ะห่อแน่นค่ะ ผักกาดขาวปลีหรือว่าบานสมองเอิญผักกาดหลุยเด้อค่ะนี่เอาไปกินกับเมี่ยงปลาเผาก็แซ่บค่ะเอาไปให้คั้นส้มเอาไป เฮ็ดกิมจิอหย่างก็ว่าไปเนาะค่ะแล้วแต่เฮาจิประยุกต์ ทำกับข้าวรับประทานเนาะค่ะเดี๋ยวขอวางปาดก่อนเด้อค่ะพอได้ อึ๊บ